มาจ้ะพี่น้องจ้าตำป่าหอยเชอรี่ตำป่าหอยเชอรี่แซ่บๆกับสาวโคราชมาเด้อจ้ามากินกันจ้า มามาจ้ะพี่น้องจ้ามากินตำป่าหอยเชอรี่กับสาวโคราชตำป่าหอยเชอรี่เผ็ดๆพี่น้องจ้าแก้มถั่วพู ดอกหอมจากผักบุ้งจากพี่น้องชะอมหอมๆตำป่าหอยเชอรี่พ่อพี่น้องจ๋าเผ็ดๆแซ่บๆใส่ไหลบัวด้วยใส่มะกอกพ่อพี่น้องเอ้ยดูพริกแห้งเผ็ดจนจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อมีกินสาวโคราชแซ่บๆจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยดีจะเด้อพ่อพี่น้องวันนี้สาวโคราชพามากินนี่เลยจ้าตำป่าหอยเชอรี่พ่อพี่น้องจ้านี่ดูหอยเชอรี่ว่าวไรห้างน้ำลายไหลพ่อพี่น้องจ้าผักแก้มสาวโคราชก็มีชะอมเนี่ยจ้าชะอมหอมๆพ่อพี่น้องถั่วพลูแล้วก็ดอกหอมลวกนี่เลยจ้าผักบุ้งนาลวกมีรองรับทำเพลงมาจากพี่น้องจ้ามาเด้อเมื่อกี้กันสาวโคราชน้ำลายแตกแล้วอืมน้ำลายไหลอือหือจะบอกว่าน้ำนัวมากใส่มะกอกด้วยป่ะพี่น้องอืมมาเลยจ้าอืมแซ่บๆกับสาวโคราชอืมไปเดี๋ยวพักไทยมาจ้ะ <laughs> หอยเชอรี่อืมดอกหอมลวกอืมใส่ไหลบัวด้วยพี่น้องอืมอยากกินหอมดอกหอมป่ะพี่น้องอือหือ หวานมาก ขาดผักไม่ได้ป่ะพี่น้อง ตำพริกแห้งคือเก่าป่ะพี่น้อง ใส่ที่ยี่สิบแปดเม็ดยี่สิบแปดเม็ด ประหยัดจ้ะ จะหมดแล้ว อืม พริกแห้ง ไหลบัว ใยไหลบัว ไม่ใช่เส้นผมนะจ๊ะ ใยไหลบัว แซ่บหลาย ทำหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ลูกกับสามีจ้ะ เมื่อวานกับหมูทอด อืม อืม วันนี้เขาอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง มักไว้จ้ะ เหลือรอเสียบไม้ <laughs> รอเสียบไม้แล้วก็ย่างพ่อพี่น้องเอ้ย นัว อืม อืม หอมลวก อร่อยมาก อืม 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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม ชมกับหอมพ่อพี่น้อง อย่าเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อสาวโคราชกินแต่ตำๆชอบแบบนี้พ่อพี่น้องเอ้ย แซ่บพ่อพี่น้อง ชอบกินตำมาก อย่างอื่นไม่ค่อยชอบจ้ะพี่น้อง อืม ยำเยิ้มอะไรก็ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยอยากป่ะพี่น้อง อยากแต่ตำๆเนี่ย อย่าเบื่อกันเด้อจะเด้อพี่น้อง แซ่บหลายอ่ะ อืม อืม ถั่วพูอร่อยมาก ตำน้ำพริกแห้งป่ะพี่น้อง เผ็ด อืม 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 ฟิน เหงื่อแตก เผ็ดมาก อืม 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 เล็ม อืม เล็มอร่อย อืม สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีไม่ใช่ทุกท่านจ้า